นี้ค่ะ แก้วมารับ โกดังโรงงานผังสีม่วงค่ะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเลย เป็น feel นี้เลยค่ะ มีพื้นที่เพิ่มเติม ให้ สร้างได้อีกนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นโรงงานที่ทำในเรื่องของ การ ปักผ้านะคะ เป็นโรงงานเย็บผ้าค่ะ ปักฉลุนะคะ เพิ่งจะปิดตัวไปพร้อม ให้ผู้ที่สนใจนะคะรายใหม่ค่ะ เข้ามาเป็นเจ้าของนะคะผังสีม่วงที่ดิน 10 กว่าไร่ไม่ได้หากันได้ง่าย ๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดิน ผังสีม่วงนะคะ แถบสมุทรปราการสุขสวัสดิ์84 นะคะ ทัก Kaew Mejai Estate ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นที่ดิน ที่อยู่ในบริเวณของโรงงานนะคะ สามารถนะคะ เพิ่มเติม หรือว่าสร้างเพิ่มได้เลยนะคะ ที่ดินตรงนี้ค่ะ มีเนื้อที่เยอะมากๆค่ะ เป็นจุดเชื่อมต่อของบริเวณข้างโรงงานนะคะ ใครที่ตามหานะคะ โกดังที่ดินผังสีม่วงนะคะ สามารถทักแก้วเข้ามาได้เลยค่ะ แก้วมีที่ดินผังสีม่วงที่คุณตามหาอยู่ค่ะ